สวัสดีครับ จาก ผลงานที่เป้าสะอาด ยาวๆมาเลยนะครับ4เกมติดนะครับก็ มายิงประตูได้ในเกมแดงเดือดในเวอร์ชัน FA ครับ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่าเห็นฟอร์มของเจ้าบ๊อบบี้แล้วก็โมเนี่ยนะครับคือเล่นบอลง่ายๆ back to the basic ย้อนกลับไปว่าในช่วงที่ตัวเองทำได้ดีเนี่ยมันทำยังไง นี่เป็นหลักคิดนะครับเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณหลุดจากโฟกัส ทุกอย่างมันทำแล้วมันไม่เหมือนเดิม มันไม่ดีเท่าเดิม คุณต้องย้อนกลับไปนะครับต้องหยุดแล้วก็กลับไปนั่งคิดทบทวนว่าในช่วงที่เวลาที่คุณทำได้ดีเนี่ย คุณทำอะไรไปบ้าง คุณคิดยังไงนะครับคุณตัดสินใจในแต่ละสถานการณ์แบบไหน ถ้าคุณยังชุลมุนยังฝืนนะครับ คุณก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ มันต้องหยุดก่อนแล้วก็ทบทวนว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันพลาดตรงไหนมันมีอะไรมันแตกต่างจากช่วงที่เราทำได้ แล้วก็เห็นแล้วนะครับว่าสัญญาณที่ดีมันมาแล้วนะครับในเกมที่ไปแพ้ แมนยูนั่นแหละ ถ้าดูในลึกๆเนี่ยเราพบว่ามันมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นที่มาของความพ่ายแพ้ ซึ่ง มันไม่ใช่ว่าแพ้แล้วเสียหายเพราะไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยต่อให้ผ่านแมนยูไปเนี่ย liverpool ก็ไม่มีทางได้แชมป์ FA ครับ แล้วถ้าจะทิ้งแชมป์อื่นเพื่อมาเอา FA ครับผมก็ว่าโง่ เพราะฉะนั้น มันแพ้มันจะเสียหายอะไรนะครับถูกไหม เกมที่สำคัญมันเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างหากล่ะตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย เล่นน้อยกว่าเรา1เกมนะครับ เล่นไป18เกม liverpool เล่นไป19เกม ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีแต้มน้อยกว่า liverpool 1แต้ม นะครับ liverpool เนี่ย มีแต้มอยู่ที่34สเปอร์มีแต้มอยู่33แต้ม ถ้าจำนวนเกมเตะเท่ากัน ถ้าสมมุติสเปอร์ชนะสเปอร์ก็จะแซง liverpool ขึ้นไปตอนนี้ลูกได้เสียสเปอร์ก็ดีกว่านะครับสเปอร์เนี่ย บวก16ลูก liverpool บวก15นะครับ ถ้าแต้มเท่ากันสเปอร์ก็จะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ liverpool อยู่ในปัจจุบันนี้ แต่ เกมที่ liverpool จะเจอกับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยถ้าสเปอร์ไม่ชนะ liverpool สเปอร์ก็ยังอยู่ในอันดับที่ตามหลัง liverpool อยู่ เกมนี้มันมีโอกาสออกได้3หน้าแต่ถ้าย้อนกลับไปดูผลงานนะครับ เราก็จะพบว่า ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเจอกับ liverpool เนี่ย ในรอบ20เกมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผลการจะดีอะไรมากมายนะครับยิ่งใน5เกมหลังเนี่ย แพ้ 5-0 เลยนะ ไม่มีเสมอเลยไม่มีผลแบบอื่นเลย ทีนี้มาดูในรายละเอียดก่อนว่า ใน ผลงานที่ณวันนี้นี่ liverpool เนี่ยอยู่ที่4ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ที่5เกมนี้จะเตะวันที่28มกราคมเวลาตี 3ก็คือคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ดึกๆเลยพฤหัสตั้งนาฬิกาเลยตั้งแต่วันพฤหัสตื่นมาตอนประมาณสักตี 2กว่าๆนะครับล้างหน้าล้างตากินกาแฟเสร็จปุ๊บก็มาดูบอลได้ เสร็จปุ๊บก็ บอลจบก็ออกทำงานได้เลยนะครับ เพราะ บอลจบก็ประมาณสักตี 5นะครับส่วนผมทำคลิปอยู่กว่าจะได้นอนประมาณ6โมงนะครับและ วันที่29ผมต้องเดินทางไปทำธุระต่างจังหวัดด้วยนะครับก็กะว่าจะพักผ่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ออกสายๆทีนี้มาดูว่า19เกมของ liverpool เนี่ย ชนะ9เสมอ7แพ้3นะครับ ซึ่งสเปอร์ก็เล่น18เกมนะครับชนะ9เสมอ6แพ้3ก็คือที่ต่างกันคือเกมเสมอเท่านั้นเองชนะกับแพ้เนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ยิงได้37สำหรับ liverpool นะครับสเปอร์ยิงได้33แต่เสียประตูน้อยกว่าเรา5ลูกนะครับ เราเสีย22สเปอร์เสีย17เพราะฉะนั้นลูกได้เสียเนี่ยสเปอร์ตอนนี้ดีกว่า liverpool 1ลูกแล้วนะครับ แต่ถ้าดูแต้ม liverpool มี34สเปอร์มี33เกมที่ liverpool เจอกับสเปอร์ถ้าสเปอร์ไม่ชนะ liverpool ก็ยังแซงไม่ได้นะครับ แต่ว่าสเปอร์ยังมีแต้มที่รอเก็บอยู่อีก1เกมนะครับเป็นไปได้ที่จะเป็น0แต้ม1แต้มหรือ3แต้มนะครับ ฟอร์มของสเปอร์เนี่ยนะครับ ก็คือชนะ4เสมอ1โหดูมาสวยมากเลย liverpool เนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้ถึง3นะครับแต่พอมาดูไส้ในปั๊บสเปอร์ชนะใครชนะเชฟยูเงี้ยนะครับชนะ 1-3 นะครับ แล้วก็ชนะมารีนทีมจากดิวิชั่น8 0-5 ซึ่งเกมนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับ สโมสรมารีนเพราะเป็นสโมสรที่โหยากมากนะครับหลายสิบปีจะได้เข้ามาถึงรอบนี้ นะครับเป็นถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยโหแบบ กองเชียร์เสียจะเนืองแน่นไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในบอลคาราบาว ซึ่งก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด ได้2-0 เพราะฉะนั้นเจอทีมต่ำชั้น2ทีมเลยนะครับ ทีมหนึ่งก็เป็นทีมที่ว่ากันว่าก็คือสมัครเล่นนั่นแหละ ถ้าเป็นดิวิชั่น8นั่นนะครับ ส่วนชนะทีมครึ่งล่างของตารางอย่างลีดเนี้ย10อยู่อันดับ13ชนะ 3-0 นะครับ เสมอฟูลแลม 1-1 นี่คือผลงานของสเปอร์ อาจจะดูสวยนะครับก็คือชนะ4เสมอ1แต่พอไปดูไส้ในก็ไม่เท่าไหร่นะครับส่วน liverpool ล่ะนะครับ แพ้3แพ้3แพ้ใคร แพ้เบิร์นลี่ แพ้เพราะ จัดทีมทั้งนั้นที่เกมที่มันจะต้องเก็บแต้มชัดๆเลยนะครับกับ drop 2ตัวข้างหน้านะครับก็แพ้ไป1-0จากลูกจุดโทษ ซึ่งจริงๆก็คือความผิดพลาดของอลิซงนั่นแหละนะครับ ถ้าไปหักคะแนนอลิซงก็ต้องหักจังหวะนั้นแหละนะครับว่า ยังไม่นิ่งเพียงพอ ไม่คิดเผื่อนะครับในจังหวะนั้นนะครับแพ้เซาท์แฮมป์ตัน เสียประตูตั้งแต่นาทีที่2นะครับ จากลูก set piece แล้วก็มาแพ้แมนยูในเอฟเอคัพ ซึ่งยังไง liverpool เนี่ยก็ไปไม่ถึงแชมป์อยู่แล้วผมมั่นใจว่าไปไม่ถึงแชมป์อยู่แล้วนะครับมันแพ้ตอนนี้กับแพ้ตอนหลังเนี่ยกับการที่คุณจะเอาการเข้ารอบลึกๆในเอฟเอคัพแล้วคุณไปทิ้งรายการ premier league กับ UCL ไม่โง่คิดไม่ได้นะแบบนี้นะครับเพราะว่าด้วยปัญหาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ย มันจำใจแล้วว่ามันต้องทิ้ง เพื่อที่จะ สร้างความเป็นไปได้ให้มันเพิ่มขึ้นในทางเลือก ที่เราคิดว่ามันมีความสำคัญกว่าอย่างพรีเมียร์ลีกและ UCL นะครับ เพราะฉะนั้น เกมเสมออีกเสมอหนึ่งก็คือเสมอแมนยู เสมอ 0-0 ซึ่งแมนยูก็ไปจัดรถบัสเล่นกับ liverpool แล้วก็โต้กลับ นะครับ ดูทั้ง2เกมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งหมดแหละแต่ว่า ความไร้เดียงสาของผู้เล่นของ liverpool เนี่ยมันเยอะเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยไม่ทันเหลี่ยมแล้วก็จังหวะการเล่นของแมนยูก็แพ้ไป 3-2 ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะครับ เมื่อดูจากฟอร์มที่ผมพูดถึงใน 20 เกมเนี่ยนะครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับสเปอร์เนี่ยชนะเราได้แค่2ครั้งนะครับเสมอ 5 ที่เหลือแพ้เรารวดเลยนะครับถึง 13 เกม จาก 20 เกม ใน 5 เกมหลังนะครับ liverpool ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ รวดเลยทุกเกมเลยในรายละเอียดมาไล่ดูนะครับใน 5 เกมหลังนะครับ16 ธันวาคม 2020 นะครับก็ชนะไป2-1 นะครับ11 มกราคม 2020 ก็ชนะไป1-0 นะครับ27 ตุลา 2019 นะครับก็ชนะไป2-1 นะครับ1 มิถุนา 2019 นะครับก็ชนะไป0-2 นะครับ31 มีนา 2019 ก็ชนะไป2-1 5 เกมรวดนะครับ ยิงได้ 9 เสียแค่ 3อ่ะทีนี้มาดูว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังเนี่ยสเปอร์ดูดีกว่าก็จริงแต่ถ้าไปดูไส้ในแล้วก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเฮ้ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร liverpool เกมที่ไปชนะก็ชนะทีมเด็กเพราะฉะนั้น ไอ้ทีมแบบเกมแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรจะมาใส่ใจเลยมากมายเพราะฉะนั้นว่ากันใน 5 เกมหลังเนี่ย liverpool เนี่ย ก็ตามเนื้อผ้านะครับ นักเตะของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับ คิดว่าจะจัดตัวแบบไหน ถ้าอ่านใจจามูเนี่ยผมว่าผู้รักษาประตูเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเป็นฮูโกโยริสนะครับ แบ็กซ้ายเป็นเลกิลอนนะครับเซนเตอร์ก็เป็นไดเออร์จับคู่กับซานเชสนะครับแล้วก็แบ็กขวาก็เป็นโอริเย่ ส่วน กลางรับนะครับเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็เป็นฮอยเบกแล้วก็ซิสโก้ ส่วนนักเตะที่จะเล่นในบทบาทกลางรุกนะครับก็มีซนมีเอนดอเบเล่แล้วก็เบิร์กไวข้างหน้าก็เป็นเคนนะครับแต่เคนก็จะเล่นในลักษณะ false nine นะครับก็สลับให้ซนเนี่ยโฉบขึ้นไป บางครั้งก็เป็นเอนดอมเบเล่หรือเบิร์กไวนะครับ ซนก็จะเป็นตัวที่ทิ้งตัวเองลงมาแล้วก็ให้3ตัวนี้สลับกันวิ่งขึ้นไป ก็รูปแบบของสเปอร์ก็เล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ เน้นก็คือเล่นรับให้ชัวร์แล้วก็โต้กลับนะครับนี่คือสไตล์ของท็อตแนมสเปอร์ อันตรายของท็อตแนมสเปอร์อยู่ที่ใครอยู่ที่ นี่แหละแฮร์รี่เคนนี่แหละนะครับ เพราะ ลงมาเก็บบอลได้ยิงได้ทั้งนอกกรอบในกรอบนะครับแล้วก็จ่ายบอลคมกริบเลยนะครับณตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเดอบรอยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า แฮร์รี่เคนเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับเดอบรอยเลยนะครับในแง่ของการจ่ายบอลนะครับส่วน liverpool เองเนี่ย ถ้าจัดตัวได้แบบนี้นะครับก็เป็นอาริซงเป็นเจ้าร็อบโบเป็นมาติปฟาบินโยแล้วก็เทรนต์แล้วแดนกลางเป็นวานเดดุมเป็นเตียโก้และเฮนโดนะครับข้างหน้าก็เป็น FSM ผมว่า เปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยสูงเลยแหละนะครับ แล้วถามว่า โอกาสชนะในเกมนี้เป็นยังไง อ่ะ ถ้าทั้งหมดเลยแบ่งเป็น 100% นะครับโอกาสเสมอเนี่ยสัก 40% นะครับที่เหลือเป็นเจ้าบ้านชนะ 30% liverpool เนี่ย ก็มีโอกาสชนะ 30% แต่ถ้ามองแบบเข้าข้างตัวเองเนี่ยผมว่า ถ้าจะ พิสูจน์อะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ก็คือบทพิสูจน์แล้ว ว่าการลงทุนในเกมที่ไปแพ้แมนยูเนี่ยนะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ยมันกินไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้น เราเห็นแววแล้วว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับได้บทเรียนแล้วคล็อปก็พูดนะครับว่า ได้วิชามาจากเกมนั้นอยู่นะครับว่านักเตะได้เรียนรู้แล้วก็รู้ว่า ถ้า มีเวลาคู่ต่อสู้ ก็จะดูน่ากลัวนะครับจริงๆเราไม่ได้กดดันตัวที่เปิดบอลจังหวะสุดท้ายให้ดีพอ เขาก็เลยมีเวลาก่อนหน้านี้นี่ liverpool เนี่ยไม่เคยให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีเวลาคิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละนะครับ liverpool เนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะไปจัดการเวลาคู่ต่อสู้เนี่ยได้บอลเนี่ยนะครับการกดดันคู่ต่อสู้แล้วการที่มีเฮนโดนะครับผมเชื่อเฮนโดเนี่ยกลับมาได้ในเกมเจอสเปอร์นะครับมาติดกลับมาได้ ก็เท่ากับว่าแผล2แผลนะครับ ที่คาดการไว้อยู่แล้วนะเคอร์ติสโจน คุณจะไปหวังอะไรกับเคอร์ติสโจนนะครับคุณจะไปหวังอะไรกับริสวิลเลียม แต่ ถ้ามีมาติปจับคู่กับฟาบินโยนะครับแล้วก็มีเฮนโดอยู่ในแดนกลาง ผมว่า มิติของการเล่นของ liverpool เนี่ยมันจะ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับดังนั้นโอกาสที่ชนะในเกมนี้ก็สูงมากนะครับแต่ถามว่าทางเป็นไปได้มากที่สุดคืออะไรคือเสมอแหละนะครับ เพราะว่าในแนวรับก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างถ้ามีมาติดแทนลิสฟิลเลียม จุดอ่อนก็จะน้อยกว่าพอสมควรแหละ นะครับเพราะว่าการอ่านเกมของมาติปเนี่ย ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ฟาบินโญ่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียสมาธิไป cover มากมายนะครับส่วนในแดนกลางเนี่ยจะได้คนบีบพื้นที่ดีๆทำให้เตียโก้เนี่ยเล่นบอลง่ายขึ้นนะครับ หลายคนบ่นการเล่นของเตียโก้ในเกมที่แพ้แมนยู 3-2 เนี่ย เฮ้ย ถ้าคุณดูบอลแล้วคุณยังคิดว่าเตียโก้ เล่นบอลไม่คุ้มค่าเนี่ยคุณ เข้าใจอะไรผิดแล้วนะครับ เพราะ เหนือชั้นมากๆในสายตาผมนะครับเพียงแต่ว่าจุดผิดพลาดเนี่ย มันมาจากตรงอื่นนะครับมันพ้นวิสัยไปแล้วนะครับมีบางจังหวะที่มันหลุดผ่านมาได้ แต่โอเคนั่นแหละนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับจังหวะการเล่นเนี่ยมันอยู่ที่เล่นด้วยกันบ่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจังหวะที่มันจะเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเอง แบ็กสองข้างเนี่ยก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วนะครับ จอร์โบเนี่ยเกมเจอกับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับอาจจะมีแรงกระตุ้นพิเศษที่จะทำให้เจ้าตัวเนี่ย ดูกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับเจ้าเทรนต์เนี่ยดูดีขึ้นแล้วนะครับข้างหน้า มาเน่ ยังมองไม่เห็นว่า ทำอะไรได้ดีพอนะครับส่วนโมกับบ๊อบบี้เนี่ยนะครับก็ แอสซิสต์2ยิง2แล้วโมนี่เกือบแฮตทริกด้วยซ้ำไปนะครับเจอแมนยูแล้วแมนยูจัดตัวขนาดนั้น ทำได้แบบนั้นเนี่ย มันเห็นทางแล้วนะครับเห็นมิติที่ว่าเฮ้ย สู้ได้โอเคถ้าไปคิดว่าเฮ้ยสเปอร์ไปยิงแมนยูได้ตั้ง 6-1 นะครับ เฮ้ยนาทีนั้นกับนาทีนี้มันคนละอารมณ์แล้วครับ สวัสดีครับ